ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีมิถุนคือดาวพุธนะครับ การที่ดาวพุธของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนเมษเรียกว่าเรือนเมษนี้เป็นภพลาภะหรือเรือนของความโชคดีนั่นเองครับทำให้ในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดที่ดาวพุธสถิตอยู่ณเรือนเมษหรือภพลาภะชาวราศีมิถุนจะได้รับสิ่งดีๆก่อเกิดขึ้นมา จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ขอความช่วยเหลือจากใครก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนั่นเองครับ เพราะว่าภพลาภะเป็นภพแห่งความโชคดี เป็นภพของโชคลาภและก็เป็นภพของการได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนั่นเอง แต่การที่ดาวพุธของคุณโคจรร่วมเรือนกันกับดาวพระราหูแบบนี้ เรียกว่าพุธกับราหูเป็นดาวคู่ศัตรูกัน เป็นดาวคู่ขัดแย้งกันนะครับ เมื่อมาอยู่ร่วมเรือนกันมักจะก่อเกิดปัญหาเกิดขึ้น เรียกได้ว่าครับ การที่คุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ก็จริง แต่กว่าจะสำเร็จได้ก็มักจะเจออุปสรรค และก็เจอปัญหาให้ต้องฝ่าฟันก่อนนั่นเองครับ ซึ่งนะครับหลังจากวันที่ เจ็ด มิถุนายนเวลาตีหนึ่งนาฬิกาห้าสิบนาทีเมื่อดาวพุธของคุณยกออกไปจากเรือนเมษเข้าไปสู่ในเรือนของพฤษภนะครับ ซึ่งเป็นภพเรือนของวินาศนะครับ เท่ากับว่าตนุลักษณ์ของคุณหรือลัคนาของคุณสถิตอยู่ที่วินาศ ส่งผลทำให้ชาวราศีมิถุนจะเริ่มหมดแรงหมดไฟอ่อนกำลังลงครับ ช่วงเวลานี้ครับชีวิตที่ขับเคลื่อนเป็นอย่างดี อยู่ๆก็ถดถอยสุขภาพอาจจะรู้สึกแย่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับในจังหวะที่ดาวพุธโคจรไปอยู่ในเรือนวินาศนั่นเองครับ ส่งผลทำให้ในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ เจ็ด เป็นต้นไปค่อนข้างที่จะทำให้ชาวราศีมิถุนรู้สึกอึดอัด อุปสรรคต่างๆ ค่อนข้างเข้ามาเบียดเบียนทำให้คุณต้องเจอกับเรื่องราวที่ต้องมีการแก้ปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตอยู่เรื่อยๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับแต่นะครับดาวพุธของคุณจะโคจรอยู่เพียงแค่ถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเวลา แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีพุธของคุณจะยกออกจากพฤษภเข้าไปสู่ในเรือนของมิถุน เรียกว่าพุธจะมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนมิถุนนั่นเอง ส่งผลทำให้ในช่วงเวลานี้นะครับดาวพุธของคุณมีศักยภาพเต็มที่ครับ เพราะพุธณตำแหน่งมิถุนนะครับได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วยครับ ส่งผลทำให้คุณเกิดลาภผลที่ดี และก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนั่นเองครับ ช่วงเวลานี้ของชาวราศีมิถุนนะครับจะได้รับแต่เรื่องราวดีๆครับ เพราะว่าพุธได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีไม่พอ พุธยังติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์อีกด้วย หรือเรื่องราวดีๆ ปรากฏให้คุณมีโชคมีลาภที่ดีอีกด้วยนั่นเองครับ ช่วงเวลานี้ครับคุณจะมีแรงขับเคลื่อนชีวิตเป็นอย่างดี อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาก่อนหน้านี้ คุณจะสามารถแก้ไข คุณจะสามารถเคลียร์มันไปได้จนจบสิ้นนั่นเองครับ ส่งผลทำให้นะครับในช่วงจังหวะของเดือนนี้นะครับของชาวราศีมิถุน ถือว่าภาพรวมดีเลยทีเดียวครับ อาจจะมีจะสะดุดบ้างนะครับในช่วงของตั้งแต่วันที่ เจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับ แต่พอช่วงปลายเดือนก็ประสบความสำเร็จดีอีกเช่นเดียวกัน เรียกว่าต้นเดือนดี ปลายเดือนดี อาจจะสะดุดแค่ช่วงกลางเดือนนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมิถุนคือดาวพฤหัส การที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดี อยู่ณเรือนของราศีมีนนะครับเรียกได้ว่าพฤหัสณตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งดีเลยทีเดียวครับเพราะพฤหัสถือว่าให้คุณกับชาวราศีมิถุนเป็นอย่างดีเลยนะครับส่งผลทำให้นะครับการงานของคุณมีความสำเร็จก่อเกิดขึ้นมาการงานของคุณนะครับมีเรื่องราวดีๆปรากฏขึ้นนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดถือว่าเรื่องราวของการงานของคุณประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเพราะช่วงเวลานั้นดาวพุธก็ยังดำเนินตำแหน่งที่ดีหรือว่าดาวพุธอยู่ในเรือนลาภะจะได้รับการสนับสนุนจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีครับและดาวพุธนะครับที่อยู่ในเรือนลาภะยังติดตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกด้วยครับอาจจะมีจุดสะดุดเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับการงานก็คือในช่วงจังหวะที่พุธเข้าวินาศนะครับช่วงเวลานั้นอาจจะมีเรื่องราวของการวุ่นวายช่วงเวลานั้นการงานของคุณอาจจะสะดุดติดขัดได้บ้างแต่ก็นะครับไม่นานเพราะว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนทุกสิ่งทุกอย่างก็เข้าทางคุณอีกครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าหลังจาก ยี่สิบหก มิถุนายนเป็นเรื่องราวที่ดีอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าช่วงเวลานั้นนะครับดาวพุธได้ตำแหน่งเกษตรหรือเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่มั่นคงตำแหน่งที่เข้มแข็งขณะที่ดาวพฤหัสเดิมอยู่แล้วก็เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีตั้งรับอยู่ในเรือนของมีนซึ่งเป็นภพเรือนของการงานนั่นเองครับส่งผลทำให้การงานของคุณประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีใครคาดหวังงานใหม่ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งมีโอกาสได้งานที่ดีเกิดขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดใครคาดหวังให้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน support ก็จะมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน support เรื่องการงานเป็นอย่างดีเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีนั่นเองครับเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้ของคุณนั้นเรื่องการงานถือว่าลงตัวกันอย่างดีเลยทีเดียวแหละครับส่งผลทำให้ครับชาวราศีมิถุนในเดือนมิถุนายนเป็นอะไรที่ดีเหลือเกินนะครับเกี่ยวกับการงานของคุณต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับต้องบอกว่าในเดือนนี้การเงินของชาวราศีมิถุนก็ถือว่ามีเรื่องราวดีๆก่อตัวขึ้นมาเช่นเดียวกันเพราะถือว่าดาวศุกร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินอีกหนึ่งดวงของชาวราศีเมถุนโคจรไปอยู่ในภพเรือนของลาภะหรือเรือนของโชคลาภนั่นเองส่งผลทำให้นะครับในช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์โคจรอยู่ในลาภะแบบนี้ทำให้คุณนะครับชาวราศีเมถุนมีเรื่องราวเกี่ยวกับการที่หวังโชคหวังลาภหรือนะครับหวังเรื่องราวของฟุกๆด้านการเงินได้อยู่นั่นเองครับทำให้นะครับชาวราศีเมถุนมีสภาพคล่องทางการเงินเป็นอย่างดีถ้าติดขัดอยู่นะครับขอความช่วยเหลือจากใครก็จะได้รับการสนับสนุนหรือขอกู้ยืมจากใครก็จะได้รับการอนุเคราะห์เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดก็ถือว่ามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการขอกู้หรือนะครับขอความช่วยเหลือแล้วก็ผ่านพ้นแล้วก็สามารถได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลสิ่งนั้นเกิดขึ้นนั่นเองครับแต่การเงินของคุณก็อาจจะสะดุดติดขัดได้บ้างนะครับหลังจากวันที่สิบเก้ามิถุนายนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีเพราะช่วงจังหวะนั้นครับดาวศุกร์ของคุณที่อยู่ในลาภะจะยกเข้าไปสู่ในเรือนของพฤษภซึ่งเรือนนี้เป็นเรือนของวินาศนะครับเรียกได้ว่านะครับในช่วงจังหวะดาวการเงินของคุณอยู่ในภพวินาศอยู่ในเรือนของพฤษภได้ตำแหน่งเป็นเกษตรแบบนี้ส่งผลทำให้การเงินของคุณมีความมั่นคงก็จริงครับมีเงินเข้ามาก็จริงครับแต่มีรายจ่ายเมากตามมาได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือลักษณะของการที่เรียกว่าเงินเข้ามาก็มีจุดของการที่เงินล่อยหลอหรือเงินต้องออกไปหรือลักษณะที่เรียกว่าเก็บเงินไม่อยู่เก็บเงินไม่ได้นั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายนเรื่องการเงินของชาวราศีเมถุนอาจจะเจอจุดติดขัดอาจจะเจอจุดสะดุดเกิดขึ้นได้นั่นเองครับแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องบอกว่าลักษณะของการเงินที่เป็นเกษตรก็ยังดีอยู่เรียกว่าแม้รายจ่ายจะเยอะแม้รายจ่ายจะมากแต่สุดท้ายก็มีรายรับเข้ามาให้คุณได้จ่ายนั่นเองครับก็เท่ากับว่านะครับการเงินของคุณถึงแม้ว่าจะเดินอยู่ในภพที่ไม่ดีสักเท่าไหร่แต่มันก็ไม่เสียนั่นเองครับส่งผลทำให้ในช่วงเวลานี้ของชาวราศีมิถุนถือว่าการเงินของคุณก็มีจุดของการลงตัวและก็ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างดีเลยทีเดียวแหละครับโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเก้าถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเงินนะครับเพราะว่าช่วงเวลานั้นนอกจากดาวการเงินนะครับหรือดาวศุกร์ของคุณโคจรอยู่ในลาภะแต่ดาวศุกร์ของคุณยังติดตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วยหรือเรื่องราวโชคลาภดีๆได้กับเขาอีกด้วยนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของความรักของชาวราศีเมถุนกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นดาวเจ้าเรือนเดียวกันกับดาวพระการงานของคุณคือดาวพฤหัสนั่นเองครับฉะนั้นครับการที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีก็ส่งผลด้านดีเกี่ยวกับความรักของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันช่วงเวลานี้ของชาวราศีเมถุนนะครับในจังหวะที่พฤหัสเป็นเกษตรหรือดาวความรักของคุณเป็นเกษตรความมั่นคงแบบนี้ก็ส่งผลทำให้ครับคุณจะมีความเข้าใจกับคู่ครองเป็นอย่างดีและยิ่งช่วงจังหวะดาวศุกร์เดินดีครับก็ส่งผลทำให้ในช่วงเวลานั้นของคุณหรือในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียวครับที่คุณจะลงตัวเกี่ยวกับความรักนะครับแล้วก็ความรักของคุณก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องสุขและก็เรื่องสมหวังเป็นอย่างดีนะครับแต่ก็อาจจะมีเรื่องราวของความไม่เข้าใจกันอยู่เพราะว่านะครับดาวพุธของคุณอยู่ร่วมเรือนกันกับดาวพระราหูอาจจะมีความขัดแย้งอาจจะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดนั่นเองครับและยิ่งนะครับหลังจากวันที่เจ็ดนะครับเมื่อดาวพุธของคุณโคจรไปอยู่ในวินาศคุณก็อาจจะรู้สึกว่าช่วงเวลานี้คุณรู้สึกผิดหวังนิดนึงครับหรือว่ารู้สึกน้อยใจแฟนได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็ภาพรวมนะครับก็ยังเอาอยู่หรือก็ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายเกี่ยวกับคู่ครองสักเท่าไหร่นะครับอดทนนิดนึงครับรอให้จังหวะของดาวพุธโคจรเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองซะก่อนครับจังหวะนั้นแหละจึงจะเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยครับสำหรับชาวราศีมิถุนก็คือในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนั่นเองครับจะเริ่มมีสิ่งดีๆก่อตัวขึ้นมาความรักของคุณจะลงตัวเป็นอย่างยิ่งครับมีความสุขในการใช้ชีวิตคู่รักกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวล่ะครับส่วนสำหรับใครที่ยังโสดอยู่นะครับถ้าเกิดคุณจะลุ้นเกี่ยวกับความรักก็ลุ้นได้เลยตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดนั่นเองครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมิถุนายนจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนช่วงเวลานั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวเช่นเดียวกันถ้าเกิดใครนะครับคิดจะบอกรักใคร หรือนะครับถ้าเกิดใครนะครับเจอคนรักเข้ามาในช่วงเวลานั้น ก็ถือว่าความรักของคุณมักจะมีจุดของการลงเอยและก็ลงรอยกันเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับก็ถือว่าความรักภาพรวมของชาวราศีเมถุนก็ไม่ได้มีจุดเรื่องเสียหายอะไรนะครับอาจจะมีจุดตึงเครียดได้บ้างในช่วงกลางเดือนแต่ต้นเดือนและก็ปลายเดือนก็มีจุดของการลงตัวเป็นอย่างดีด้านความรักนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนมิถุนายนนะครับต้องบอกว่าในเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าชาวราศีมิถุนอาจจะเจอเรื่องราวของการติดขัดเกิดขึ้นได้ในช่วงกลางกลางเดือนนะครับแต่ในช่วงต้นเดือนและก็ในช่วงปลายเดือนก็ถือว่ามีเรื่องราวดีๆก่อตัวขึ้นมาให้คุณได้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินหรือแม้แต่ในเรื่องความรักก็ถือว่าในช่วงต้นเดือนและก็กลางเดือนนะครับมีสิ่งดีๆมอบให้กับคุณนั่นเองครับอาจจะสะดุดติดขัดนะครับเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้นะครับอย่างน้อยๆพอผ่านช่วงกลางเดือนที่คุณอาจจะรู้สึกแย่แต่คุณก็มีความหวังได้ต่อว่าไม่เป็นไรหลังจากช่วงปลายเดือนคุณก็จะเริ่มมีสิ่งดีๆให้คุณได้รู้สึกดีๆเกิดขึ้นในการใช้ชีวิตนั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไม ดวงของคุณจึงแตกต่างกัน บางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว แอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ